ครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับนายหัวครับคือเก่าล่ะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วขอให้เป็นคุณนายนับแบงก์แลงเช้านับแต่เงินนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งผัดไทยนะครับ เพราะว่าเป็นที่เด็ดของตลาดนี้เลยนะครับขายดีคักนะครับ ผัดไทยเขาค้อนะครับเนาะสูตรเด็ดนะครับ ขายดีดีพี่น้อง ลูกค้าเข้ามาบ่ขาดสายเลยครับยืนท่ากันแซวเลยครับผม เพิ่นสิมีเส้นมาม่าวุ้นเส้นแล้วก็ เส้นหมี่แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะเส้นเส้นเล็กหรือว่าเส้นเล็กนะครับ ขายดีอีหลีพี่น้องเพิ่นขายมื้อละสามสิบโลครับ ลูกค้ายืนรอคิวเลยครับ ขายดีอีหลีพี่น้อง ยุ่มแทบบ่ทันแล้วแม่ค้าก็ดาย เพิ่นขายห่อละยี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องห่อละยี่สิบห้าบาท ตอนนี้อยู่ที่ตลาดคลองถมอำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตลาดข้างบขสนะครับบขสอำเภอประโคนชัยนะครับ จะมีทุกวันศุกร์นะครับนัดจะมีทุกวันศุกร์นะครับ ตลาดบ้านนอกเรา จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งจะมีอยู่แค่มื้อเดียวนะครับคือวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าจะบ่เบื่อสินค้าของเรานะครับเนาะ มาขายก็ขายได้ตลอดนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะเตรียมผัดอีกนะครับเนาะ จะเตรียมผัดอีกกระทะหนึ่งนะครับอันนี้น้ำเพิ่นเตรียมปรุงมาแล้วนะครับเนาะบ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มนะครับ แค่ผัดน้ำแล้วก็เอาเส้นใส่ นะครับ นี่น้ำปรุงมาแล้วเหรอพี่ ดำดีกว่านะนะสายมันปี้ แม่ค้าขายบ่ได้เซามือเลยครับ ลูกค้าเข้าร้านตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนหยุดตกใหม่ใหม่นะครับ ฝนหยุดตกแล้ว ถือว่าเป็นอากาศดีนะครับ น้ำร้อนร้อนแล้วเพิ่นก็จะเอาเส้นลงนะครับ เป็นเส้น เส้นเล็กนะครับ ผัดเส้นเล็ก น้ำเพิ่นนี่ปรุงมาแล้วนะครับ ถามเพิ่นแล้ว น้ำเพิ่นปรุงมาแล้ว พี่ขายแฟรนไชส์หรือเปล่า
โอเค
อืม แฟรนไชส์
ไม่ใช่ขาย
ไม่ได้ขายใช่ไหม
ที่ลงช่องอะไร
ช่องนายหัวพาหัว Channel
ในหัวผ้าหัวแนว
เข้าไปดูแล้วพี่ ครับ
วันนั้นก็มีผู้หญิงคนนี้มาถ่ายไปลงเพจบุรีรัมย์
เพจบุรีรัมย์ใช่ไหม
อืม
อ๋อ ผมลง อันนี้คือไม่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ปรุงแล้วครับอันนี้คือ
อ๋อ
ผัดเสร็จก็มาใส่เครื่องแล้วก็
อืม
ขายได้แล้ว
อร่อยดีนะผมกินกินเจ้าอื่นมันมันแห้งๆนะ
ครับ
แฟนต้องอย่างชอบเลย
อืม
ชอบเส้นเล็ก
เส้นเล็กนี่มันจะเหนียวหนึบ
อืม ลูกค้าก็ยังต่อคิวซื้อแซวอยู่ครับ ขายสองผัวเมียนะครับ เมียก็ขาย ผัวก็ผัดนะครับ
อันนี้สูตรพี่หรือว่าซื้อมาครับด้วย
อันนี้ของเออญาติที่บ้าน
อ๋อ
เออเป็นของน้าที่บ้านแล้วแกเปิด รีสอร์ท แกมาขายให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เออ
อืม
แกไม่มาแบ่งให้มา
พี่ได้ไปบ้านกวดด้วยไหม
บ้านกวดเออพอดีให้ไอ้ ไอ้คู่เขยแกขาย
อ๋อผมผมก็ไปซื้ออยู่บ้านกวดผมก็ว่าผัดไทยเขาค้อเหมือนกัน
อืม ก็ให้ให้คู่เขยแกขาย
อืม
พอเส้นสุกแล้วเพิ่นก็เอาไข่ลงครับ เอาไข่ลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ ใส่ผักแป้นนะครับ ผักแป้นแล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เบิ่งอุปกรณ์เพิ่นข้างหลังครับ เห็นเพิ่นขายดีก็ดีใจนำเพิ่นครับ เห็นเพิ่นขายได้เป็นตาม่วนนำเพิ่น ขายได้ก็ม่วนนะครับ ได้เงินเนาะครับ
โอ้น่ากินมากเลย
เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาไปเทนะครับ ยกไปเท ยกเทิงกระทะไปเลย บึ้ม โอ้ย บัดนี้ ลูกค้าก็ยังเข้ามาเรื่อยเรื่อยครับ ต่อแถวกันเรื่อยเรื่อยนะครับ บ่ขาดสายนะครับ ผมถ่ายอยู่นี่ บ่แม่นได้ไป เกือบร้อยห่อแล้วบ่ครับ อือ สะออนเพิ่น ดีใจนำเพิ่นขายดีนะครับ เห็นเพิ่นขายดีแล้วม่วนนำเพิ่น
วันหนึ่งขายกี่โลครับพี่เนี่ย
วัน คนไทยนี่ก็ประมาณ สามสิบโล
สามสิบโล สามสิบโลถือว่าสุดยอดเลยนะ
ครับ มักกะไลก์ถูกใจก็แชร์ให้นายหัวแหน่เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ